ทั้งสิ้น น้ำมันดีเป็นอย่างนั้น ทีนี้ถ้าหากจากมนุษย์ไปไหน มามนุษย์อีกก็ได้ไปสวรรค์ก็ได้รูปพรหมรูปพรหมก็ได้ อันนี้คือน้ำมันดีเป็นอย่างนั้น นี่เพราะฉะนั้นจึงขอพูดให้ฟังสั้นๆเพียงเท่านี้ ทีนี้มาวกมาหา ครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทุกรูปทุกนาม ชีวิตของเราทุกรูปทุกนาม เกิดมาสู่โลกมนุษย์ อาจจะได้เคยทำบาปก็มี อาจจะเคยได้ทำบุญก็มี ทุกชีวิตส่วนมากเป็นอย่างนั้น ผู้ที่ไม่เคยทำบาปหายากมาก ส่วนมากก็ทำทั้งบาปทำทั้งบุญ เป็นอย่างนั้น อย่างยกตัวอย่างเช่นทุกคนเกิดมาส่วนมากเคยฆ่าสัตว์ ครูบาอาจารย์เคยฆ่าบ่แต่บ่ได้บวช อันนี้คิดกัน เพราะเพื่อนหลวงตานี่ฆ่าหลายมาก จักที่เป็นแสนเป็นล้าน ฆ่าสัตว์ เคยกินเหล้าบ่ เคยฆ่าเป็ดฆ่าไก่บ่ เป็นต้น ท่านกล่าวไว้ ในมหาอรรถกถาว่าผู้ใดใครก็ตาม เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ถ้าฆ่าไก่ตัวเดียว ตัวหนึ่ง บุคคลนั้น ผลแห่งกรรม จะต้องถูกฆ่า500 ชาติ น่าคิดบอกขนาด เคยฆ่าไก่จักโตสมมติ ถ้าฆ่า10 ตัวก็500 ชาติที่ถือเขาขาเฮ้า บันิป่าจักโตกุ้งจักโตหอยจักหน่วย กบเขียดหลายมาไดขามัน คูณโดย500น่าคิดไหม คูณโดย500ที่เราจะต้องถูกเขาฆ่า บาปอื่นๆอีกต่างหาก ทีนี้เมื่อเราเคยทำบาปมา บุญก็เคยทำมา บุญกุศลที่เคยทำมาจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มีโอกาส น้อมจิตเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัส ได้บวชในพระธรรมวินัย อันนี้หลวงตาว่าบุญล้นฟ้าเหลือแผ่นดิน อยู่ที่วัดหลวงตาพยายามพูดไม่อยากให้สึก ใครบวชก็ตามพยายามพูดไม่อยากให้สึก แต่ก็อยู่ได้บ้างอยู่ครับ เดี๋ยวนี้พระก็ร้อยกว่าหน่อยๆอยู่ด้วยกัน ท่านมาเข้าปริวาสกรรมด้วย มาทั่วประเทศ ร้อยกว่ารูปร้อยกว่ารูปนี่ ปีนี้รู้สึกว่าไม่เคยขาดร้อยว่างั้นเถอะ อยู่ด้วยกัน หลวงตาก็พยายามพูด และข้อที่สำคัญอยากจะพูดให้ฟังสั้นๆว่า ทางราชการให้โอกาส หลวงพ่อยงยุทธด็อกเตอร์วัดอดิศรปทุมธานี ท่านจัดโครงการขึ้น ให้ครูบาอาจารย์อยู่วัดบ้านกระบอกเรียนคิรานุปถาก 420 ชั่วโมง ผ่านไป16 รูปคนชุดแรก ท่านเสียตังเองนะ บอกญาติบอกโยมเอง เมื่อผ่านไปหนึ่งรูปไอ้หนึ่งชุดแล้วทีนี้ ท่านก็เลยเสนอทาง กรมอนามัยแล้วก็กระทรวงสาธารณสุข ทางราชการก็เลยเห็นชอบ ก็เลยมีโครงการทั่วประเทศไทยนะมี5 แห่ง ภาคเหนือ1 แห่งภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือเอาลงที่วัดบ้านเก่าบ่อย มีพระเรียนด้วยกัน21 รูป ไปเรียนที่มหาลัยราชภัฏ อุบลราชธานี ทางราชการนี่ มีงบให้ด้วยงบค่าถวายอาหารพระก็ 65,000 ค่ารถไปเรียนก็ 65,000 รู้สึกว่ามันอบอุ่นมากทางราชการก็เอาใจใส่ดีดี ครูบาอาจารย์เวลาพระเจ้าประสงค์ไม่อยู่ดีสบายนี่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าสะดวกพอสมควรอยู่ที่วัดบ้านเก่าบ่อ เอาคีรานุปถากพาไปโรงพยาบาล ใครป่วยใครอะไรต่างๆก็ดูแลกันเหมือนพ่อแม่ลูก ทางคณะบดียังมีศรัทธาอยู่หลวงตาไปเยี่ยมที่มหาลัย ท่านก็เลยขอถวายร่วมบุญ 20,000 บาท รวมแล้วเป็น 150,000 ทางราชการช่วย อันนี้ปรารภให้ฟัง เรื่องคีรานุปถากของทางราชการ ให้โอกาสแก่ทาง คณะสงฆ์เรา เด้อ หลวงตานี่ที่มาปรารภวันนี้เรื่องนี้ก็ อยากให้ คณะสงฆ์เรา ได้มีโอกาส เพราะว่า หลวงตาก็บวชมาพอสมควรก็เห็นบางแห่งบางที่ เวลามีผู้เจ็บผู้ป่วยมาไม่มีใครดูแล ก็มีแต่ลูกๆหลานๆดูแล เมื่อโครงการนี้เกิดขึ้นมาเขาก็ปรารภให้ฟัง ทางผอ. 50 พรรษา อุบลท่านก็มาเยี่ยมวัดท่านก็ยินดีรับไปฝึกจริงครับ10 วัน 11 วันครับ เมื่อ ผ่านทุกอย่างแล้ว ก็ได้ใบประกาศนียบัตรเป็นผู้ช่วยหมอครับ เดี๋ยวนี้ หลวงตาก็เลยอิ่มใจสบายใจครับ เพราะมีผู้ดูแลหลวงปู่หลวงตาเดี๋ยวนี้อยู่ที่วัดนั้น60 96 ปีก็มี92 ปีก็มี และคนป่วยอีกก็มีครับ อันนี้ก็เลยมาปรารภให้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องคีรานุปถาก อันนี้วกเข้ามาหาหลักทีนี้ ถ้าผู้ใดใครก็ตามเคยทำบาปโดยเฉพาะการฆ่าสัตว์มา ชีวิตหนึ่งคูณโดย500ดังที่กล่าว เมื่อมันเป็นอย่างนี้ เราจะแก้ไขอย่างไร การแก้ไขนี้นอกจากกรรมฐานแล้ว ไม่มีเลยครูบาอาจารย์ เราสามารถทำลายหรือเอาบาปออกจากใจได้ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ว่าในคิริมานนทสูตรดูก่อนอานนท์ ผู้ใดใครก็ตาม ตายแล้วไม่อยากตกนรก เป็นเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ต้องแก้ซะก่อนตายนะอานนท์ เห็นไหม ไม่ใช่ว่าตายแล้วจึงจะแก้ไม่มีทาง ต้องแก้ซะก่อนตาย แก้อยู่ที่ไหนอานนท์ แก้อยู่ที่ใจนั่นแหละ พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัส ความหมายสั้นๆก็คือเอาบาปออกนั่นเองครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาจะได้ นำหลักนี้มาชี้แจง เรื่องการทำลายบาป เอาบาปออกจากจิตอันนี้ไปสามารถเราปฏิบัติแล้วเผยแผ่บวรพุทธศาสนา ให้ญาติให้โยมผู้มีบุญได้รู้ได้ทราบได้ วิธี ทำลายบาปหรือเอาบาปออกจากใจนั้นมีอยู่3ระบบ หนึ่งตทังคปหาน สองวิกขัมภนปหาน และสามสมุเฉทปหาน วิกขัมภนปหานเราจะบาปออกได้โดยวิธีใด อันนี้เราใช้หลักวิปัสสนา ต้องใช้หลักวิปัสสนาครับวิธีปฏิบัติทำอย่างไรเอาบาปออก สมมติว่าเรายืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดอยู่ก็ตาม บางครั้งบางโอกาสมันอาจจะนึกถึงบาป นอนอยู่ก็ตามนั่งอยู่ก็ตามยืนอยู่ก็ตามเป็นต้น ถ้านึกถึงบาปเวลาใด ถ้าเราไม่เอาออกบาปก็จะจมลงจิตเหมือนเดิมครับ พอมันฟูขึ้นมาแล้วมันก็จมเหมือนเดิม เอาออกไม่ได้นะถ้าทำอย่างนี้ บาปก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดไปถ้าตายเพราะจิตตรงนั้นก็ลงสู่อบายภูมิ มันเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรม ฝึกพระวิปัสสนาจารย์เนี่ยหลวงตาเลยสาธุจริงๆย้ำอีก เอาแต่ทางข้าประหารเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าแสดงไว้นั่นนี่ ถ้านึกถึงบาป สมมติเรานึกถึงการฆ่าไก่สมมติ อันนี้หลักที่หนึ่งนะ ทิ้งอารมณ์อื่นทั้งหมด เด้อ เราพองหนอยุบหนออยู่ก็ตาม ถ้าเราเดินจงกรมคนเดียวก็ตามให้ยืน ถ้านั่งภาวนาอยู่พองหนอยุบหนอพอมานึกถึงฆ่าไก่ปุ๊บ เราเคยฆ่าไก่มา พูดถึงเรื่องฆ่าไก่นี่หลวงตาเคยฆ่าแม่มาแบบ ไม่เหมือนคนอื่น เหตุจังไดที่ ตั้งแต่ยังหน่อยอยู่เข้าโรงเรียนเวลาป่วยมาไปโรงเรียนบ่ได้ โยมพ่อโยมแม่ไปให้ไปหน้ามันก็อยากหยังเฮ็ดกินเองเด้อเพิ่น หลวงตาก็เฮ็ดเองคืออยากกินปิ้งไก่บัดนี้ เอา พ่อนึกอยากกินปิ้งไก่มันเฮ็ดจังไดมัน เอาเข้าไปไปวานแล้วก็มันก็แล่นมากินแซวแซวทั้งแม่ทั้งพ่อมัน ทั้งลูกทั้งตามันหลวงตาก็เบิ่ง ตัวใดนอเป็นตาแสบจังซี่นะ หลวงตาบ่คือผู้อื่นเลย จักคิดได้จังไดยังวะ เบิ่งแล้วมันก็มากินอยู่หั่นเลยหลวงตาก็เบิ่งมันสิเอาตัวใดนอตัวใดเป็นตาแสบ พอจับไปมันก็เจ็บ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 จังซี่นะ แล้วก็อุ้มขึ้นมาพออุ้มขึ้นมาขัดปีกปั๊บพอขัดปีกปั๊บแล้วก็มือล้วงเข้าหลังมันหั่นเลย บีบไตมันนี่ บีบจนมันงักแง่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 นบีบเข้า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  จนว่ามัน บอกง่ายๆว่าตาย คามือผู้นี้ หลวงตาเห็น แต่น้อยผู้นี้นี่ บัดนี้บางตัวมันใหญ่เนี่ยมันตายยากบัดนี้ ขัดปีกจับขาไว้แล้วก็ค้อนตีหัวมันอีกมันจังตายนะ โอ้ย คือจะเบิดจัก10 กว่าตัวอยู่อันเห็นแนวนี้หั่น หลวงตาขานะ ก็ไม่ได้เคยอีกอย่างนี้ไม่ได้เคยว่าเป็นบาปเนี่ยบ่จักนี่แล้ว บัดหาเว้าสรุปไม่ฟังซะบัดหาบวชมาแล้วอยู่มาอยู่มาบัดนี้ เป็นนิ่วไตสรุปซะ เมื่อเป็นนิ่วไตนี่เฮ็ดจังไดบัดนี้ ทางหมอลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น ก็เลยหา ว่าเอาจังซี่ซะ บ่ต้องพา สลายนิ่วไตเพิ่นนะ เพราะว่านิ่วแบบนี้มันสลายได้ก็เลยสลายนิ่วไต จะแม่นคือกันกับเฮาบีบมันยังว่า ตับ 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 นับเบิ่งประมาณ 2,500 เทื่อ นิ่วจังสลายเบิด บ่แม่นบ่เจ็บเด้ หมอเพิ่นว่า คันเจ็บบอกเด้อสิฉีดยาให้ว่าซั่นหลวงตาก็บ่ติ่งเนาะ คันติ่งหน่อยนึงเขาเจ้าก็ไม่ฉีดยาให้ว่ามันเจ็บ จังคือพ่อไก่จะเป็นขากแห้ง อันนี้ว่าเพิ่นบีบไตไก่ เห็นบ่ ในชาติปัจจุบันอันนี้ที่จะทำเวทยกรรมนะ กรรมให้ผลในชาตินี้ เห็นบ่ โอ้ยจะเป็นขากแห้งจะคือพ่อแล้ว ว่าแต่หลวงตาว่าเอา นี่ว่าเพิ่นขาไก่ก็ได้ถือทุบไตครับ เห็นบ่นิ่วไตมันเกิดขึ้นมาก็ได้ สลายนิ่วไต อันนี้ว่าเพิ่น เคยเหตุบาปบางอย่างเป็นฟัง เอาบัดนี้เมื่อเรานึกถึงเราฆ่าไก่ ฟังนะวิธีปฏิบัติเนอะเอาออกโลดขนาด บ่ได้ยากเกินไปเลยว่าแต่หูจักเรื่อง นึกปุ๊บ ทิ้งอารมณ์ถ้าพองยุบอยู่ก็ทิ้งพองยุบ เดินอยู่ก็หยุด ทำยังไง ยกจิตบัดนี้มาไว้ที่หัวใจนี่ใต้ราวนมข้างซ้ายนี่ เห็นบ่ ยกมันนี่ ตรงที่หัวใจเต้นตุบตุบตุบนั่น แล้วกำหนดลงไปว่า ถ้ามันเป็นเพียงคิด ก็คิดหนอ ลงไป คิดหนอลงไปถ้าเป็นเพียงคิดนะ คิดหนอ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 กำหนดลงไป แต่มันมีข้อแม้อยู่ว่า ต้องสำเนียกรู้ว่าความคิดถึงการฆ่าไก่นั้นเกิดดับเกิดดับเกิดดับอย่างไร สำคัญอยู่ตรงนี้ครูบาอาจารย์ ถ้าไม่เห็นความเกิดดับเรายังไม่เข้าสู่เส้นทางพระนิพพานดังที่กล่าววันนั้น เห็นบ่กายของเราสงบอยู่วาจาสงบอยู่นั้นคือศีล ตั้งสติไว้ที่หัวใจไม่เผลอนั้นคือขณิกสมาธิสำเนียกลงไปความคิดเกิดดับเกิดดับเกิดดับนั้นจึงตัวเป็นตัวปัญญา ทางไปสู่พระนิพพานนี่ต้องครบถึงศีลสมาธิและปัญญา จึงชอบ เห็นบ่ ถ้าเราเห็นความเกิดดับเกิดดับเกิดดับ มันก็จะหมดไปสิ้นไปสูญไปหมดไปสิ้นไปสูญไป หรือถ้าสมมติว่าเราโกรธ รู้สึกตัวโกรธมาจะทำยังไง เราก็เอาความโกรธออกจากจิต ครับต้องรีบเอาออกนะ ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้พอความโกรธขึ้นมา มันก็ปรุงแต่งตามความโกรธโมโหโทโสไม่พอใจอย่างนั้นอย่างนี้ปรุงใหญ่เลย แล้วในที่สุดมันก็จมลงเหมือนเดิมความโกรธก็ไม่หมด จนกว่าเราจะไปใช้กรรมในอบายภูมิ เห็นไหม เพราะฉะนั้นพอโกรธปุ๊บขึ้นมาทำอะไรทิ้งอารมณ์ทุกอย่าง นอนอยู่ก็ทิ้งพองยุบ นึกมาที่ต้นจิตนี่โกรธหนอ โกรธหนอโกรธหนอโกรธหนอ โกรธหนอโกรธหนอ สำเนียกรู้ว่าความโกรธเกิดดับเกิดดับเกิดดับอย่างไร อันนี้ย้ำจำไม่เด้อขนาด เห็นบ่ ถ้าเห็นความโกรธมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับมันจะค่อยหมดไปสิ้นไปสูญไปหมดไปสิ้นไปสูญไปบางครั้งบางคราวพอเรากำหนดโกรธหนอเย็นวับลงไป พอโกรธขึ้นมาอีกโกรธหนอเย็นวับลงไป อันนี้มันจะหมดไปสิ้นไปสูญไปถ้าเห็นอย่างนี้ แล้วมันก็จะหยุดลงไป ถ้านานๆเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาอีก ถ้าเราสังเกตดูเราจะเห็นมันจะเบาลงมาก เบานะ แต่ก่อนนะโกรธรุนแรงหรือเป็นทุกข์อย่างมาก แต่ถ้าเราความทุกข์ออกเอาความโกรธออกเป็นต้น ดังที่กล่าวมาย่อๆนี้อันนี้ตถางคประหารมันจะค่อยหมดไปสิ้นไปสูญไปหมดไปสิ้นไปสูญไปหมดไปสิ้นไปสูญไป แล้วมันก็หายไป พอนานๆทีโผล่ขึ้นมาอีกมันจะเบาลง เรากำหนด ถ้าบางครั้งบางคราวเนี่ย ถ้าเรากำหนดโกรธหนอ ลงไป โกรธหนอลงไปบางทีพอรู้สึกโกรธโกรธหนอ มุบลงไป หมดไปเลย เห็นไหม ถ้าความโกรธเกิดขึ้นมาแล้วถ้ามันยังเป็นทุกข์อยู่ยังวุ่นวายอยู่อันนั้นชื่อว่าบาปยังอยู่ แต่ถ้าหากว่าเราเอาออกหมดมันเป็นยังไง ถ้านึกถึงเรื่องเดิม นึกขึ้นมาใจเย็นสงบอยู่นั้นคือบาปหมด นึกถึงการฆ่ากบฆ่าเขียดฆ่าไก่ฆ่าเป็ดฆ่าอะไรต่างๆก็ตาม ถ้านึกถึงเวลาใดแล้วไม่สบายใจก็ให้เปลี่ยนคำบริกรรมนะ ถ้านึกถึงบาปที่เราทำไม่สบายใจก็ไม่สบายใจหนอ ไม่สบายใจหนอไม่สบายใจหนอไม่สบายใจหนอ กำหนดสำเนียกรู้ ถ้าเห็นความไม่สบายใจเกิดดับเกิดดับมันก็จะหมดไปสิ้นไปสิ้นไปเหมือนกันครูบาอาจารย์ ไม่เกินความสามารถ เพราะหลวงตาเนี่ยเคยทำมาทั้งหมดแล้วพูดสั้นๆนะ นี่แต่ทางพระหารนั่นนี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภาราม ท่านแนะนำพร่ำเตือนแนะนำพร่ำสอนให้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น ได้รู้จักวิธีทำลายบาป อันนี้ข้อหนึ่งนะนี่นะอันนี้เรียกว่าตทังคประหาร อันนี้เอาออกได้ทีละอย่างครับเนอะ อันนี้ออกได้ทีละอย่าง นึกถึงการฆ่าสัตว์ตัวใดก็เอาออกได้เฉพาะตัวนั้น นึกถึงคนเคยด่าเราเราไม่พอใจเกิดความไม่พอใจ เราก็เอาออกได้เฉพาะ ความไม่พอใจที่นึกถึงนั้น สรุปลงสั้นๆว่าตทังคประหารนี้เอาออกได้ทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง ประการที่สอง วิกขัมพนะ